ผู้ส่งสารทะเลลึกพละหนึ่งล้านแปดแสนทุกคนนะโอ้โคตรเยอะเลยฮะนะอืมผมปั้นยังไงไม่รู้ฮะนะ วันนี้คือผมจะมาทำการปั้นผู้ส่งสารทะเลลึกให้ขึ้น สี่ดาวม่วงทุกคนนะอืมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงปั้นตัวแปลกให้โหดนะฮะนะก็ถือว่าเป็นการตั้งรายการใหม่เลยแล้วกันนะโอเคก็สิบเจ็ดเซตเอาไปเลย โอ้พลังขึ้นห้าล้านเลยเนี่ย อ่าโอเคไม่เฉพาะสองดาวทุกคนนะแต่เฉพาะสามดาวฮะนะแล้วก็อุปกรณ์ก็เป็นของจากฮาเดตร่างสองเช่นเคยทุกคนนะ <laughs> ไม่ว่าจะรีวิวตัวอะไรก็ต้องยึดของเขามาใช้ฮะทุกคนนะเพราะว่าเป็นเซตที่ดีจริงฮะนะอืมเนี่ยโจมตีด้วยฮะทุกคนนะอืมมันจะมีอะไรดีกว่านี้ล่ะนะส่วนการบัฟเนี่ยผมไปยืมของโซนิร่างสองมาเนาะแล้วก็หน้ากากหวานร่างสองฮะทุกคนนะแล้วก็อันนี้ก็คือเจ้าของฮะผมเรียนมาเนาะงั้นเราทำการเริ่มเลยนะก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะฮะนะเพื่อเป็นกำลังใจให้หนวดปลาหมึกด้วยฮะนะผมมีสาระมาฝากนะคนที่หนวดยาวกว่าหัวขโมยทะเลลึกเนี่ยนั่นก็คือผู้ส่งสารทะเลลึกฮะทุกคนนะ คนแรกทุกคนนะไอละอะตอมิฮะทุกคนนะแม่ไอละบุรุษก็มี <laughs> โอ้โหจะตั้งตระกูลไอละจริงๆเหรอเนี่ยโอเคมาทำการเริ่มเลยเนาะไป โอเคมาฮะทุกคนนะเอ้ยสมาธิซังไม่อยากมาเธอเลยฮะนะแต่ทำไงได้ทุกคนนะเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงชะตากรรมนี้ได้ฮะนะมา แซ่หนวดทะเลลึกฮะนะมา หนึ่งล้านหกแสนโอ้โหสมาธิทันตีกันก่อนฮะทุกคนเออทำอะไรลงไปเนี่ยทำได้ไงไม่รู้ทุกคนนะเก่งจริงเลย นี่เนี่ย <laughs> ซูเปอร์ดาชาโอ้โหลงไปแล้ว ไม่นะทำอะไรลงไปเนี่ย โอเคนี่เนี่ยแล้วก็นี่เนี่ยนี่เนี่ย <laughs> เรียบร้อย โอ้โห คนต่อไปทุกคนนะไอล่าบัวลอยทุกคนนะโอเคมาโอเคมาเลย <laughs> น่าจะแห่ทุกคนนะตอนนี้ไม่เป็นไรทุกคนนะมาแซ่หนวดทะเลหรือ ปัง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 เป็นไงไม่เข้าสักตัว โอเคมา นี่แน่ แล้วก็ตีทีนึง <laughs> แน่ โอเคฮะตอนนี้เราเป็นกระสอบทรายเขาตีนะฮะนะมา โอเคตีธรรมดาไปเลยสมิแมนโลกแตกแล้วนี่แน่ <laughs> โอ้ตีเข้าแล้วน่ะ น่าก่อนเราเฮบรรดาใจมาฮะนะอืมไม่อยากฟังเท่าไหร่นะแต่ว่าฟังนิดนึงก็ดีอืมได้ตกมาโอ้โห แต่ใช้พีแมนฮะทุกคนนะมา อาทามิพิซึม โอ้เขาจะยอดด้วยโอ้โห แม่คนนี้นี่เก่งจริงเลยไอลาฮาซากิฮะ สามล้าน damage ทุกคนนะอืหายไปหมดเลยโอ้โหอาตามินี่ผมตกใจนะนึกว่าเขาไม่มีอาวุธสามดาวไงแต่ว่าถือว่าโอเคเลยนะ ตั้งหนึ่งนาทีเนาะโอเคมาเรารู้ของอยู่แล้วฮะนะ โอเคทุกคนนะเป็นไงบ้างฮะถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยฮะนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนาะโอเคฮะงั้นวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนฮะสวัสดีครับผมนะ มานี่มานี่เลย อ๋อยังไปคือข้าวไม่ได้โอเคนะขอไปคือข้าวแล้วนอนแล้วกันนะไปละ
愉快消えて。
แซ่หนูให้ลือฮาน่ามา